อาตมาขอ มอบกุญแจแห่งความสุขให้กับญาติโยมกันละกัน มีเศรษฐีคนหนึ่งฮอนอาตมาเล่าผ่านเรื่องเล่าเรื่องนี้โยมฟังดีๆแล้วกันเนาะมีเศรษฐีคนหนึ่งแกรวยมากฮอนมีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลแต่แกไม่ค่อยมีความสุขเพราะแกปวดหัวอยู่เป็นนิด แล้วไปหาหมอจีนหมอไทยหมอฝรั่งก็ไม่หายไม่รู้สาเหตุด้วยว่าเป็นเพราะอะไร คนก็เลยบอกไปหาหลวงพ่อสิหลวงพ่อท่านมีธรรมะดีหรือท่านอาจจะช่วยแก้กรรมหรือทำอะไรอาจจะหายปวดหัวก็ได้ลองไปดู ท่านเศรษฐีไม่มีทางพึ่งอื่นใดก็ตัดสินใจไปหาหลวงปู่ ปรากฏว่าพอไปหาหลวงพ่อปั๊บโอ้โหขออภัยคนเข้าคิวยาวพอๆกับสังฆทานถวายอาจารย์หน่อเมื่อสักครู่ คนรอเยอะมากแกก็ไปรอนั่งต่อคิวพอถึงคิวแกปั๊บก็บอกหลวงพ่อบอกหลวงพ่อครับเนี่ยคำปวดหัวมากหาหมอจีนหมอไทยหมอฝรั่งไม่หายหลวงพ่อช่วยทำให้หายหน่อยนะครับ หลวงพ่อมองหน้าเศรษฐีแล้วนิ่งคิดอยู่ปั๊บหนึ่งหลวงพ่อก็บอกท่านเศรษฐี อาการอย่างนี้แก้ไม่ยากหรอก ขอให้ท่านเศรษฐีมองอะไรเขียวๆเข้าไว้แล้วจะดีขึ้น ท่านเศรษฐีพอฟังปุ๊บก็กราบลาหลวงพ่อทันทีฮอน เกรงใจไม่กล้าถามอะไรต่อเพราะคนรอเยอะกลับบ้านเลยฮอน พอไปยังไม่ทันถึงบ้านเลยฮอนกำลังจะ ก้าวผ่านประตูรั้วบ้านปรากฏว่าอาการปวดหัวมันกำเริบแปลบขึ้นมา ท่านเศรษฐีก็แว่วเสียงคำสอนหลวงพ่อแว่วมาทันที มองอะไรเขียวๆเข้าไว้แล้วจะดีขึ้น ท่านเศรษฐีทำตามที่หลวงพ่อสอนทันทีฮอน สั่งคนรับใช้ทาประตูรั้วเป็นสีเขียวเลย อาการดีขึ้นฮะคราวนี้เศรษฐีเลยสั่งให้ทาสีภายนอกภายในบ้านหลังคาทาเป็นสีเขียวหมดอาการดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อท่านเศรษฐีเลยสั่งปลูกต้นไม้แล้วปลูกแบบเศรษฐีไม่ปลูกแบบรอโตซื้อมาต้นละ 2-3 หมื่นปลูกทีเดียว 30-40 ต้นพรึบเดียวเขียวทั้งบ้านเลย อาการปวดหัวดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่พอก้าวเท้าออกนอกบ้านนั่นเองอาการปวดหัวก็แปลบขึ้นมาอีก เพราะอะไรออนเพราะข้างนอกมันไม่เขียวเหมือนในบ้าน ท่านเศรษฐีไม่รู้จะทำยังไงออนเลย บอกคนรับใช้อ้าวไปเจรจากับคนข้างนอกชาวบ้านเขาใครไม่มีเสื้อเศรษฐีแจกเสื้อใครไม่มีบ้านเศรษฐีซ่อมบ้านสร้างบ้านให้ขอข้อแม้อย่างเดียวขอให้ทั้งเสื้อทั้งบ้านนั้นต้องเป็นสี อ๋อโมทนาที่โยมช่วยพระธรรมมาหาฉัน เดี๋ยวถ้าโยมช่วยอย่างนี้เดี๋ยวหลวงอาท่านจะมีของดีแจกให้แต่เป็นอะไรอุบไว้ก่อนละกันโยมถามกับท่านทีหลัง3 เดือนเท่านั้นเองฮอนทั้งหมู่บ้านกลายเป็นสีเขียว ท่าน เศรษฐีนี่หายปวดหัวดีเพราะมองไปไหนมีแต่สีเขียวนึกถึงบุญคุณหลวงพ่อขึ้นมาทันทีขอบคุณหลวงพ่อในใจ นึกถึงหลวงพ่อปุ๊บเหมือนกับหลวงพ่อท่านรู้ว่าหลวงพ่อท่านมาในหมู่บ้านพอดีไปเยี่ยมท่านเศรษฐีพอเห็นทั้งหมู่บ้านเขียวเนี่ยหลวงพ่อรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นพอเดินไปถึงประตูบ้านเศรษฐีเห็นคนรับใช้ใส่เสื้อเขียวชุดเขียวทั้งชุดยืนอยู่หน้าประตูสีเขียวพอคนรับใช้เห็นหลวงพ่อปุ๊บตะโกนแต่ไกลเลยนิมนต์หยุดครับหลวงพ่อ ถ้าหลวงพ่อจะเข้าบ้านนี้หลวงพ่อต้องใส่จีวรสี พระอาจารย์ครับสงสัยจะต้องแจกของดีแล้ว ปรากฏว่าพอ หลวงพ่อบอกเอ้ยสีนี้พุทธเจ้าไม่ได้อนุญาตไม่เข้าก็ได้ไปตามท่านเศรษฐีมาบอกหลวงพ่อมาเยี่ยม คนรับใช้ก็วิ่งไปก่อน ท่านเศรษฐีพอรู้ว่าหลวงพ่อมาปุ๊บดีใจมากมาถึงปุ๊บก้มลงกราบแทบเท้า3 ครั้งแล้ว โอ้โหบอกขอบพระคุณหลวงพ่อจริงครับวันนี้ผมหายปวดหัวแล้วเพราะหลวงพ่อแท้ๆดูสิครับทุกอย่างเขียวหมดทำตามหลวงพ่อสอนเป๊ะวันนี้ไม่ปวดหัวอีกแล้วครับขอบพระคุณหลวงพ่อจริงๆถ้าไม่ได้หลวงพ่อวันนี้ผมคงไม่หายปวดหัวคงไม่มีความสุขแบบนี้ หลวงพ่อก็พยักหน้าช้าๆแล้วบอกท่านเศรษฐี การที่ท่านเศรษฐีให้เสื้อผ้าคนยากคนจนเนี่ยมันดีก็จริง การที่ท่านเศรษฐีปลูกต้นไม้ใบหญ้าให้มันร่มรื่นตาพาร่มรื่นใจเนี่ยมันดีก็จริง แต่ที่หลวงพ่อสอนเนี่ย มันไม่ได้ทำยากขนาดนี้ ว่าแล้วหลวงพ่อก็ล้วงเข้าไปในย่ามหยิบสิ่งหนึ่งออกมาส่งให้กับท่านเศรษฐี เป็นแว่นสีเขียว ท่านเศรษฐีรับไปหลวงพ่อว่าอ้าวใส่นี้ท่านเศรษฐี เป็นสีอะไรท่านเศรษฐีใส่ปุ๊บก็เขียวครับหลวงพ่อ ง่ายๆอย่างนี้เหรอครับนี่ผมลงทุนไปเป็นล้าน วันนี้น่าราคาไม่ถึงพันด้วยซ้ำ หลวงพ่อก็พยักหน้าต่อแล้วก็บอกท่านเศรษฐี เราไม่สามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบให้มันเป็นอย่างใจเราต้องการ ไม่ว่าเราจะมีเงินทองมากมายแค่ไหนไม่ว่าเราจะมีทรัพย์สมบัติบริวารมากมายเพียงใดเราเปลี่ยนโลกทั้งใบให้มันเป็นสีเขียวอย่างที่ใจเราต้องการไม่ได้แต่เราเปลี่ยนได้ที่นี่ แว่นตาคือตัวแทนของปัญญา ถ้าเราแม้โลกภายนอกจะไม่เปลี่ยนไปแต่ถ้าเรามีสติและเรารู้จักใช้ปัญญามองแม้โลกภายนอกไม่เปลี่ยนไปแต่ใจเราจะเปลี่ยนแปลง มอง